สำหรับชาวราศีธนูในครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ไพ่สะท้อนถึงจุดเปลี่ยนสำคัญ คุณอาจเผชิญทั้งความชัดเจนที่ต้องตัดสินใจ และความกดดันที่ทำให้รู้สึกติดขัด แต่ระหว่างทางคุณก็จะได้รับการสนับสนุน ความมั่นคง และโอกาสด้านการงานการเงินที่ทำให้คุณยืนหยัดได้ สุดท้ายแล้ว สิ่งที่คุณเจอ แม้อาจมีการสั่นสะเทือนใหญ่ แต่ผลลัพธ์จะพาคุณไปสู่ความสุขที่มั่นคง และเติมเต็มใจครับ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายกับนายจันเจ้า วันนี้เป็นคิวของชาวราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม และหากใครที่ทราบลัคนาของตัวเองว่าอยู่ในราศีธนู ก็สามารถฟังคำทำนายนี้ได้เช่นกัน วันนี้เราจะมาเปิดไพ่แบบ Celtic Cross สิบ ใบ เพื่อดูภาพรวมของการงานและการเงินในครึ่งเดือนแรกตุลาคมนี้ มาลองไล่ดูกันครับ ไพ่ใบแรกคือ หนึ่ง ดาบ บ่งบอกว่าตัวตนของคุณในตอนนี้กำลังอยู่ในจุดที่ต้องการความชัดเจน คุณอยากได้คำตอบที่เด็ดขาด อยากตัดสินใจเรื่องสำคัญ ทั้งงานและการเงินกำลังเรียกร้องให้คุณเลือกทางที่แน่วแน่ครับ ในตำแหน่งอุปสรรค ได้ไพ่แปดดาบ ภาพของคนที่ถูกพันธนาการและมองไม่เห็นทางออก ไพ่ใบนี้สะท้อนว่าคุณอาจรู้สึกติดขัด ถูกกดดันจากข้อจำกัด หรือความคิดในใจที่ทำให้ไม่กล้าขยับ ทั้งที่จริงแล้ว คุณยังมีทางเดินเสมอ เพียงแต่ต้องกล้าปลดพันธนาการนั้นครับ รากฐานสะท้อนผ่านไพ่ The Lovers ไพ่แห่งการเลือกและความสัมพันธ์ คุณอาจกำลังยืนอยู่บนทางสองแพร่ง ต้องตัดสินใจระหว่างสองสิ่ง หรืออาจเกี่ยวข้องกับพันธสัญญาที่ส่งผลต่อการเงินและงาน ไพ่บอกว่าคุณกำลังหาความสมดุลระหว่างหัวใจกับเหตุผลครับ ในตำแหน่งอดีต ได้ไพ่หกเหรียญ บ่งบอกว่าคุณเคยได้รับการช่วยเหลือ สนับสนุน หรือแบ่งปันจากใครบางคน นี่คือพลังงานที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้เดินลำพังครับ ความหวังและเป้าหมาย สะท้อนผ่านไพ่เก้าเหรียญ คุณอยากเห็นความมั่นคงทางการเงิน อยากมีความสุขกับสิ่งที่สร้างขึ้นด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเอง ไพ่ใบนี้บอกว่า คุณหวังถึงอิสรภาพและความสำเร็จที่ไม่ต้องพึ่งพาใครครับ ในอนาคตอันใกล้ ไพ่สี่เหรียญปรากฏขึ้น แสดงว่าคุณอาจยังคงเก็บรักษาทรัพย์สินหรือรายได้ไว้อย่างระมัดระวัง บางครั้งก็เป็นการป้องกันตัวเองจนไม่กล้าเสี่ยง ไพ่บอกว่าการเก็บรักษามั่นคงเป็นสิ่งดี แต่ก็อย่าลืมเปิดใจให้โอกาสใหม่ๆด้วยครับ ตัวตนของคุณในตอนนี้ สะท้อนผ่านไพ่ราชินีถ้วย คุณกำลังใช้ความอ่อนโยน ความเข้าใจ และสัญชาตญาณในการรับมือกับสถานการณ์ คุณมีความสามารถในการอ่านใจคน และการทำงานด้วยหัวใจที่อ่อนโยนครับ สภาพแวดล้อมรอบตัวสะท้อนผ่านไพ่เก้าไม้เท้า ภาพของนักรบที่ยืนหยัดแม้จะเหนื่อยล้า ไพ่บอกว่า คุณอยู่ท่ามกลางการทดสอบ อาจมีแรงกดดันหรือความเหนื่อยล้าจากคนรอบข้าง แต่คุณยังคงยืนมั่น ไม่ยอมถอยครับ ในตำแหน่งความหวังและความกลัว ได้ไพ่ The Tower การสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ คุณหวังว่าจะไม่ต้องเจอเหตุการณ์ที่พลิกผันจนควบคุมไม่ได้ แต่ในอีกด้านหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงนี้ก็อาจเป็นสิ่งที่คุณกลัวและต้องการพร้อมกัน ไพ่กำลังบอกว่า บางครั้งสิ่งที่พังไปแล้ว ก็คือโอกาสให้คุณสร้างใหม่ให้มั่นคงกว่านั้นครับ และสุดท้าย ไพ่บทสรุปคือ สิบ ถ้วย ไพ่แห่งความสุข ความสมบูรณ์ และครอบครัว ไพ่ใบนี้ยืนยันว่าปลายทางของคุณคือความสมดุลและความสุขในชีวิต แม้อาจต้องผ่านความท้าทายและการเปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่คุณสร้างขึ้นจะนำไปสู่ความพอใจทั้งในงาน การเงิน และความสัมพันธ์ครับ ดังนั้นสำหรับชาวราศีธนูในครึ่งเดือนแรกตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ แม้จะมีทั้งความท้าทาย การตัดสินใจยาก และสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน แต่คุณมีพลังใจ ความสามารถ และโอกาสที่จะสร้างความมั่นคงได้ สุดท้ายแล้ว เส้นทางนี้จะนำคุณไปสู่ความสุขที่แท้จริงครับ นายจันเจ้าอยากฝากกำลังใจว่า ไม่ว่าคำทำนายจะดีมากน้อยเพียงใด ทุกสิ่งขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเป็นหลัก หากเรามีพลังงานดีๆ อยู่ในใจ และพร้อมที่จะลงมือทำด้วยความตั้งใจ ทุกอย่างย่อมสำเร็จได้เสมอครับ และอย่าลืมนะครับ การทำนายครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวม ไม่ใช่การทำนายเฉพาะบุคคล หากคุณอยากได้คำแนะนำที่เจาะจงและตรงกับชีวิตจริงมากขึ้น แนะนำให้ทำการทำนายรายบุคคลครับ สุดท้าย อย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งสัญญาณต่อจักรวาลว่า คุณพร้อมรับพลังงานดีๆ จากการทำนายในครั้งนี้ แล้วกดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นายจันเจ้าด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการทำนายครั้งหน้า สวัสดีครับ